สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ผมจะพูดถึงว่า STIFIn เป็นการค้นหาที่ง่าย ง่ายยังไงนะครับ ถ้าเราเคยเห็นการค้นหาด้วยวิธีต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย บางคนต้องใช้เวลาถึง 1 ปี บางคนต้องใช้เวลา 4-5 ปีกว่าจะเจอตัวตนที่แท้จริงของเรา แต่ใน STIFIn เราใช้เวลาแค่ 3 นาที ก็สามารถที่จะรู้ตัวตนได้ว่าเราเป็นคนประเภทไหน และเราสามารถจะทำได้ตั้งแต่อายุ 3 ปีขึ้นไป ก็สามารถที่จะค้นหาตั้งแต่เนิ่นๆ เป็นเด็กที่ยังไม่รู้เรื่องยังไม่รู้ตัวหนังสือ เราก็สามารถที่จะค้นหาตัวตนของเขาได้ ดังนั้นเป็นวิธีการที่ไม่ต้องมีความรู้ ไม่ต้องใช้เทคนิคที่ยุ่งยาก คนทั่วไปก็สามารถที่จะค้นหาตัวเองได้ การที่เราสแกนปลายนิ้วมือ ก็คือการหาปลายประสาทที่อยู่บนนิ้วมือ โดยที่ไม่ต้องเจาะเลือด การหา DNA เราสามารถทำได้ด้วยวิธีการเจาะเลือด เอาน้ำลาย เอาอะไรต่างๆที่เป็นอวัยวะของคนนั้น สามารถไปหา DNA ได้ แต่ STIFIn เราไม่จำเป็นต้องไปทำในสิ่งต่างๆเหล่านี้ เพียงแค่คุณมีนิ้วมือครบ 10 นิ้วหรือ 7 นิ้วก็ได้ เราสามารถที่จะค้นหาตัวตนของคุณได้ หรือถ้าคุณไม่มีนิ้วมือ ก็สามารถที่จะค้นหาโดยการใช้นิ้วเท้า ซึ่งร่างกายของเราก็จะเป็นตัวบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการค้นหาของ STIFIn เนี่ยเป็นการค้นหาที่สะดวกง่ายและรวดเร็ว วันนี้สาระดีๆจาก STIFIn ติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ